สวัสดีครับ พบกับผมเน็ตกับช่ององศาทางความคิดพอดแคสต์ ทุกคนเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ความรู้สึกเศร้า ความรู้สึกเสียใจ หมดหวัง สิ้นหวัง หรือคุณกำลังรู้สึกว่าตัวคุณเองกำลังล้มเหลว แต่นั่นเป็นเพราะคุณกำลังยึดติดอยู่กับอารมณ์พวกนี้ คุณก็จะมองเห็นแต่ความล้มเหลว ความเสียใจ สิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นในอดีต นั่นเป็นเพราะคุณกำลังต่อต้านสิ่งที่เป็นอยู่ เมื่อเราต่อต้านสิ่งที่เป็นอยู่ในขณะนั้น เราย่อมไม่มีความสุขอย่างแน่นอน แล้วคำถามเราจะอยู่กับอารมณ์พวกนี้ได้อย่างไร ให้เรามองตัวเองอย่างเป็นกลาง หรือเรียกง่ายๆว่าการทำสมาธิ แต่ไม่ใช่ในรูปแบบการนั่งสมาธิ แต่ให้เราทำสมาธิเพื่อการตระหนักรู้หรือทบทวนสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยที่ตัวเราเองนั้นจะต้องไม่ตัดสินและไม่กังวลหรือวุ่นวายกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งเป็นการทบทวนถึงความจริงก่อนที่จะเอาความรู้สึกใดๆ หรืออารมณ์เข้าไปมีส่วนร่วมกับเหตุการณ์นั้นๆ เพราะบางครั้งอารมณ์เชิงลบพวกนี้ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกดีขึ้น แต่ซ้ำร้ายจะทำให้เรารู้สึกแย่ลง เพราะอารมณ์เชิงลบเหล่านี้จะให้คำแนะนำที่ผิดๆ เพราะเป็นปฏิกิริยาตอบสนองอัตโนมัติที่มีรากฐานความเลวร้ายมาจากประสบการณ์ในอดีต ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในปัจจุบันนั่นเลย แทนที่ตัวเราจะมาทรมานกับความล้มเหลว กับอารมณ์เชิงลบพวกนี้ ให้เราทำสิ่งที่เรียบง่าย เช่น การสังเกตตัวเอง ว่าในขณะนั้นเรามีอารมณ์ในรูปแบบใด รูปแบบโกรธ รูปแบบเกลียด กังวล เราต้องรู้เท่าทันอารมณ์เชิงลบเหล่านั้น แทนที่เราจะโดนอารมณ์พวกนั้นกลืนกินเสียเอง การบันทึกความล้มเหลวเป็นลายลักษณ์อักษร หรือแม้แต่เอ่ยถึง ไม่ได้ช่วยขับไล่ความล้มเหลวหรอก พวกมันยังอยู่กับเราตรงนั้น แต่ก็จะทำให้เรารู้ว่านี่ไม่ใช่จุดจบของโลก และเราอาจจะได้สิ่งดีๆจากเรื่องนี้ด้วยซ้ำ ขอให้คุณมีความสุขกับโลกใบนี้ สวัสดีครับ